ดีนะผมรับรับแล้ว เอาไปที่
ในวัดนั่นแหละเรากลัวในวัดเราอะ
เบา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  ไป ระวังระวังระวังเฮ้ยหยุดแล้วเบาเบาแล้วไปเลย
เนี่ย
ลมมาช่องนี้เป็นร้อยหลังหมด
ยังยัง
หมด
แล้วเมื่อวานมาเมื่อวานมาไง
เมื่อวานก็หมด
มันลองลองเล่าด้วยว่าพายุมันมาไงเมื่อวาน
มันมายังไง
มาจากนู้นน่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ฝั่งข้างหลังมา
บุ้มทีแรกก็ไม่เท่าไหร่ ทีที่สามนี่หน้าต่างบินออกมา
ไม่แล้วก็ปลูกต้นไม้อ่ะขึ้นแซมเลยดักลมไว้
ปักของเทศไว้ต้นนึงเนี่ยเทศต้นนี้ก็ปักเข้าไปแรกมันมีกล้วย
ไม่มันไปทางเดียวกันไหม ทางไปทางนี้เปิดทางเดียวหมดเลยสามครั้งอ่ะ
ส่วนนี้กองอยู่ตรงนี้
แล้วเลื่อยไม้ทำอะไรเนี่ย
ก็ทำแปรเนี่ย
เฮ้ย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 
ไม้มัน หักบ้างเหรอ